นี่บรรยากาศการอาบน้ำนะครับผมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผม นี่นะครับผมนะครับ นี่ อ้าว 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 นะครับ นี่นะครับ ความสุขของลีซอการอาบน้ำนะครับ ทุกๆ วัน พี่ควาญก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับผม คลิปแบบนี้นะครับ นานๆ จะได้ลงทีนะครับผมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ นะครับ นี่ เอานะครับ เอาเข้าไป เอาให้เต็มที่นะครับผมนะครับ ก็อาบน้ำให้เขาบ้างนะครับ นานๆ ทีครับ จะได้สดชื่นนะครับ ยังเป็นเด็กขี้เล่นอยู่นะครับผมนะครับ ทะเลาะกันกับน้ำนะครับ สายยางตอนนี้ครับ ดู ดูครับ เอา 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 เอาให้สนุก เอา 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 ครับ กินน้ำเสร็จก็นะครับ ก็ประมาณ 2-3 วัน พี่ควาญจะฉีดน้ำให้ที แล้วมันก็จะพาออกไปข้างนอกนะครับ นี่ก็พี่ควาญก็จะให้เล่นอยู่ในหลักนะครับ เพราะวันนี้อากาศดีนะครับผมนะครับ ไปข้างนอกไม่ได้นะครับ นี่ดู ดู ดู เอา เอาแล้ว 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 อ๋อ นี่ บริหารร่างกายเข้าไป เอา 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 ให้สุด เอาเต็มที่ เอา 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 นี่ โอ้ ลื่น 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 นี่ เอา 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 เอาเต็มที่ เออ ลื่น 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 อย่าโยนก็พอนะครับ ไม่ต้องโยนนะครับผมนะครับ ไม่โยนนะครับผมนะครับ ไม่ได้ ไม่โยนไม่ได้นะครับ ไอ้นะครับ ไอ้ความสุขของลีซอในแต่ละวัน สดชื่น สดชื่น เอ้ย ปะ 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 โอ้ พี่ควาญลืมดูสายยาง <laughs> ถึงสายยางเฉยเลยนะครับผมนะครับ ดีนะครับผมนะครับ มองเห็นทัน เอาเข้าไป เอาเต็มที่ เอา ลื่น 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 ครับ ก็พี่ควาญเอารถดำมาดันขยะออกให้นะครับ ได้โล่งๆ นะครับ จะได้เล่นสบายๆ ครับ ให้ผ่อนคลายบ้างนานๆ ที ให้จะได้มีความสุขนะครับ ดู เฮ้ย เล่นแล้ว เอา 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 นี่ ดู หาเรื่องพี่ควาญนะ ไม่ใช่อะไรนะนี่ นี่ เอา เอาเลย เป็นเด็กน้อยไปเลย เอา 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 ตามสบายเลย เอา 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 นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับผมนะครับ แต่ว่าเขาสดชื่นนะครับ ถ้าได้เล่นน้ำก็สดชื่น ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาดินมากลบเอานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เล่นไป ครับ ลื่น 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 เอา เอา เอาให้เต็มที่ เอา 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 อ้วนด้วยครับ เดือนนี้อ้วนด้วยนะครับ เต็มที่ด้วยนะครับ เดือนนี้ สภาพเต็มร้อยนะครับ นี่ ดู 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 เต็มที่เลยครับผมนะครับ สุดหล่อนะครับ ชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นนะครับผมนะครับ ก็ได้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ควาญด้วยนะครับผมนะครับ ครับ ก็ฝากนะครับ ช่องควาญหมัง ช.ช้าง surin ด้วยนะครับผมนะ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผม ครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ